อะไรมาควัดทำไมเนี่ย ยังไม่เข้าไป
ไม่เข้ามาไม่เข้ามาไม่เข้ามาเดี๋ยวนี้
เอามือเข้ามาทำไม
แม่เอาอะไรมาฝากโอ๊ยอย่านะ เมื่อกี้มีอะไรมาถล่มเราเจ็บจัง
วัตถุมวลใหญ่ เจอเพื่อน น้องแดง น้องแดงข้าง้หลัง
โอ เจิดฉายเหลือเกิน เขาไม่สนใจหรอก เขาไม่สนใจหรอก แม่จ๋าเข้ามาได้แล้วจ้ะแม่จ๋า
เดี๋ยว
แม่จ๋าเข้ามาหาจูมได้แล้ว โอ้ยหนวกหู
ไงเดี๋ยวแม่เตะ
โอ้ย
วันนี้เรามาในธีมเสื้อลายดอก
ดอก
ใช่
แม่จ๋าเข้ามา
ลูกก็ต้องดอกด้วย ป้ายังไม่ได้แกะเลยนะ
โอ้ พอบอกเสื้อลายดอกทุกคนสงบเลยอะ แม่เอาอีกแล้วเหรอ
<laughs>
เอาอีกแล้วเหรอ
ต้องแหละ
แล้วเหรอเราจะตามเทศกาลตลอดเลยเหรอแม่จ๋าเข้ามาได้แล้วเร็วเข้ามา
โอ้บนอีก บน ใครบนน้องปุ้มบน เดี๋ยวดูไซส์ไว้ก่อน เอ็กซ์ แอล L โอเค ไปเข้าบ้านกัน ดูเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเดี๋ยวอันตรายลูกรถเยอะ เขาเล่นกัน โอ้
มานี้มานี่แล้วมาให้แม่เข้าบ้านเร็วโอ๊ย
ล็อกก่อน
ชุลมุน
กันหมา ล็อกก่อนกันหมา
ไปแล้ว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 แม่ของฉันแม่ของฉันตื่นเต้น
เอาเลยสู้กันให้เต็มที่แล้วมาใส่เสื้อ
นี่เรามี ตามธีมฮะ อ้าว อ้าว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  กิ้งเป็นลูกขนุนเลย แม่ก่อนจะใส่อะช่วยตูมก่อนพี่ขามเป็นไรเนี่ย
เดี๋ยวให้วิ่ง
จูมไม่ไหวนะ
ให้วิ่งให้เหนื่อยก่อนเดี๋ยว
จูมไม่ไหวไง
สรุปแล้วไม่ได้สนใจแม่เลย
จูมไม่ไหวเนี่ยแม่เข้าใจจูมไหมเนี่ย ช่วยหน่อยพี่ขามจะกัดอะไรจูมมากหนาหมันเคี้ยวมันนุ่ม
ดีนะ นางไม่ชนเลยอ่ะ
อยู่แม่กำลังยุ่ง
แกะเก็บขาออกจากตัว มามาใส่เสื้อก่อนเร็ว มามาเลิกเลิกเลิกมาโอเค อ่ะนะ รับไปหนึ่งตัวโอเค พี่ขามใส่ก่อน number one
อันนี้ของใครอันนี้ของน้องจูม
เอา
ไม่
มาเดี๋ยวนี้เลย มาใส่เสื้อก่อน การจะเป็นคนหล่อมันก็ต้อง ต้องยากลำบาก ไปเที่ยวไหม ไปเที่ยวไหม
แม่ใส่ให้จูมก่อนก็ได้
พี่ขามันจะขาด
แม่ใส่ให้จูมก่อนก็ได้
โอ้ยพี่ขามันจะขาด ดู
แม่จูมก่อน
ดูนะ
ขอจูมก่อน ขอจูมก่อนได้ไหม
มาตุนก่อนมา โยนมา สีแดง เอา เอา นู่นอยู่นู่น ไม่ยอมมา มาตุมมาก่อน น้องตุมมาแล้ว
เหนื่อยแม่จุ่มเหนื่อย พักก่อน
พี่ขาบอกว่าพักก่อนไงพี่ขาพักก่อน
ค่ะอุตส่าห์แล้วให้น้องซูมใส่ก่อน
พี่ขาพักก่อน
อย่าทำน้อง
เอ้าเนี่ยเห็นไหมจุบหมดแล้วเนี่ยพี่ขามจุบหมดแล้วเอาไปไป เร็วจุบร้อนขามถอยไปเลย รำคาญ เห็นไหมเนี่ย
นี่เข้าบ้านก่อน
เอ้า มันยากจังเลยนะเนี่ย เอาตุมมาหาแม่ก่อนเร็ว โอ๊ยมาเร็วตุมมา ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอ่ะ เล่นมาเร็ว
สำเร็จแล้วค่ะทุกคน เขียวแดงแรงฤทธิ์โอ้ยไม่ใช่สิ
พี่ขามอย่าอิจฉากันจะเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มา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 เร็วๆเด็กๆโอ้ยเลอะเทอะหมดเลย
บ้านช่องหรือมด
มาพี่ขามมาหาแม่เลย
อุ้ย ไอจูมหล่อจังเลยลูก
หล่อไหม
ไอจูมคับไปหน่อยนะ
เบอร์ เอ็กซ์ แอล เลยนะ
มันคับไปหน่อยนะพี่ขามเทสุดๆเลยลูกแต่ไม่ใช่แบบนี้สิ เหมือนมาเฟียมากเลยมาเฟียขาม
อืม
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อืม อืมอย่าทำน้อง
พี่ขามอย่าทำน้อง
ก็จะใส่ได้นะคะทุกคน เขียวแดงแรงของละ
อ่ะนั่งลงเร็วหล่อจังเลยพี่ขามหล่อจังเออ
โอ้โห โอ้ชุดหล่อชุดชุดเลยอะ
<laughs> มาพี่ขามมาทางนี้
ไม่ค่ะไม่อยากหล่อ
มาเร็วพี่ขามมาหาแม่ก่อน
เนี่ยจะให้ดูแบบ มุมข้างอะชุดหล่อ โอ้ยอ้วนอุ้ยขอโทษจิกเรียก
<laughs>
ขอโทษ น้องน้องจูมอีอ้วน
มาพี่ขามคนหล่อของแม่มาพี่ขามมาแล้ว
น้องอ้วนของนะ โอ
แม่พี่ขามจ้องแต่น้อง
้ โอ้เท่ จูมบอกเอาแต่เอาที่พี่ขามสบายใจ จูมเหนื่อยแล้วอะ
เออนอนตรงนี้เลย
เหนื่อยแล้ว เอาที่พี่ขามสบายใจอะรอไหมทุกคน
อ๋อสุดยอดเลย มาเร็วแล้วมาเป็นแก๊งติดอะไรต่อกัน พี่ขาม
ไม่ เฮ้ย นะก้อมแก้มนะทุกคน สุขสันต์วันสงกรานต์ เบื่อ
อยากถามจังเลย มาค่ะมาหาแม่ก่อนเร็วพี่ถามมาเร็ว ไม่ตื่นเต้นแล้วเหรอไม่ดีใจแล้วเหรอแม่มาหา
เหนื่อยพอ
เห็นไหมน้องจูมาแล้ว
ไป เจอกันนะแม่นะบ๊ายบาย